ให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังสั้นๆนิดหนึ่งครับเชิญครับ
โอเค ได้เลยครับ โอเคก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับ ผมตัวแทนบริษัท เอลิช ฟอกเกอร์ ประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่เป็นเกียรติได้มาพ่นกำจัดตัวเชื้อโรคโคโรนาหรือว่าตัวโควิด -19 นะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่เป็นความปลอดภัยในระดับขั้นสูงสุดระดับสายการบินนานาชาติใช้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเป็นสายการบินแอร์เอเชียการบินไทยไลออนแอร์นกสกู๊ตรวมถึงบางกอกแอร์เวย์ด้วย เครื่องตัวนี้นะครับเป็นคุณสมบัติที่มี droplet size หรือว่าไซส์ของไมครอนต่ำกว่า 30 ไมครอน ซึ่งเป็นไซส์ที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยรับรองว่าเป็นไซส์ที่สามารถกำจัดตัวเชื้อโรคโคโรนาได้ บวกกับน้ำยาที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษตัวนี้ ควบคู่กันพ่นละอองฝอยกระจายไปทั่วห้อง เราจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ ตัวไวรัสโคโรนาเนี่ยก็จะตายทันทีเลย คนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าคนที่เข้ามาในห้องเนี่ยนะครับ ถ้าเราพ่นตัวนี้ไปเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยหยุดยั้งทันทีเลย ไม่แพร่ระบาดออกไป นะครับ
ใช้เวลากี่นาที
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
เพราะจะมีการประชุม 9:30 นวันนี้
ครับผมหลังจากที่พ่นแล้วเนี่ยก็คนที่เข้ามาก็รับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนครับ ตัวนี้มีการรับรองจากประเทศอังกฤษเลยครับว่าสามารถฆ่าโควิดหรือโคโรนาได้ ครับผม วันนี้คนที่มาประชุมก็มั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
แล้วก็ป้องกันการ walk out ได้ด้วยกันนี่ <laughs> โอเคครับ
เรื่องของกระบวนการประชุมวันนี้ค่ะกรณีที่ฝ่ายค้านประธาน
ไปก่อนค่อยถามตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดแล้วนะฮะพอดี
สวัสดีครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ยาวๆเลยครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับ
วันนี้บริษัทมาพ่นให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย ต้องขอบคุณทางบริษัทมากๆนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ครับ
อ๋อ
เสียบปลั๊กครับ
อ๋อต้องแบบนี้
ข้างบนหน่อยค่ะ โอเค โอเค
อ่ะ